บรรดาผู้ที่เหน็ดเหนื่อยและทำงานหนักจงมาหาเรา เราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยเป็นสุข นี่เป็น สิ่งที่พระเยซูเชื้อเชิญเรานะคะว่าเราทั้งหลายที่อยู่ในโลกของการที่ตรากตรำนะคะต้องใช้คำว่าตรากตรำเพราะว่าบางครั้งเรามีภาระหน้าที่มากมายแล้วมันเหนื่อยสาหัสนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกการทำมาหากินเรื่องเงินเรื่องครอบครัวหรือบางคนมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีการงานไม่ดีเจ้านายทุกครั้งมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเหนื่อยใจมากบางครั้งเราท้อใจเราหมดแรงเรากลับถึงบ้านทิ้งเราก็หมดแรงเจอปัญหาทิ้งเราก็หมดแรงนะคะแต่สิ่งที่พระเยซูเชื้อเชิญเราคือพระองค์บอกว่าผู้ที่เหน็ดเหนื่อยแล้วรู้สึกว่าแบกภาระทั้งหลายอยู่บนบ่าตามลำพังนะคะเข้ามาหาพระองค์นะคะพระองค์จะทรงช่วยเราให้หายเหนื่อยเพราะว่าพระองค์ทรงเป็นห่วงเราพระองค์ต้องการที่ให้เรานั้นระบายออกต่อพระองค์เมื่อเราระบายออกต่อพระองค์นะคะเหมือนกับเราได้ปลดภาระความหนักบนบ่าของเราวางไว้กับพระองค์นะคะและพระองค์บอกว่าให้เราแบกภาระของพระองค์แทนเพราะว่าภาระของพระองค์นั้นเบาแล้วก็ง่ายนะคะภาระของเราเนี้ยมันหนักนะคะพระเยซูบอกว่า พระองค์จะแบกแทนเราแต่ให้เราแบกภาระของพระองค์ซึ่งง่ายกว่านะคะซึ่งภาระของพระองค์คืออะไรคือการที่เราอยู่ในสันติสุขและความชื่นชมยินดีนะคะซึ่งบางครั้ง เราอยู่ในโลกเรารู้สึกว่าฉันมีปัญหามากมายฉันจะมีสันติสุขฉันจะมีความสุขได้ยังไงนะคะแต่ นี่แหละคือสิ่งที่พระเยซูบอกว่าเป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้องทำนะคือการที่เราจะมีความสุขหรือไม่เราเป็นผู้ที่ตัดสินใจแล้วก็เลือกคัดกรองเข้ามานะเพราะว่าเราสามารถที่จะมีมุมมองกับทุกสถานการณ์ได้ว่ามันมีพระพรในทุกสิ่งนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกเหนื่อยเรารู้สึกแบกภาระหนักเหลือเกินพี่น้องเข้ามาหาพระเยซูนะคะบอกภาระปัญหาของพระองค์ให้กับพระเยซูนะคะแล้วก็เมื่อเราบอกแล้วไม่ต้องแบกมันอีกนะคะปล่อยวางให้กับพระองค์ที่จะแบกแทนเราแล้วพระเจ้าจะเข้ามาแทรกแซงในสถานการณ์ในชีวิตของเราและช่วยเรานะคะที่จะปลดภาระเหล่านั้นได้เราจะได้รับการเสริมกำลังใหม่แล้วเราสามารถที่จะไปต่อได้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ
ข้าพเจ้าหวังว่าพี่น้องทุกคนจะได้รับพระพรจากช่องแบ่งปันพระวจนะพระเจ้าของเรานะคะ ถ้าพี่น้องได้รับพระพรหรือตรงกับพี่น้องขอพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับทีมของเราในการที่จะแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้าออกมาเพิ่มขึ้นนะคะขออวยพรพี่น้องทุกคนที่พระวจนะของพระเจ้าจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงชีวิตของพี่น้องและจะไม่มีใครเลยที่จะขาดพระพรขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนค่ะ